หนูหนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อพิมพ์ชนกค่ะ
น้องพิมพ์ชนกเหรอครับลูกอันนี้ห้องอะไรบ้างลูกพาเดินดูดูได้ไหม ได้ครับลูกอ๋ออันนี้คือห้องปหนึ่งเหรอครับลูก
ห้องปหนึ่ง
อ๋อห้องปหนึ่ง ชายสาม หญิงสามรวมเป็นหกคน <laughs> แล้วหนูอยู่ปอะไรลูก
ปสี่กับปห้า
ปสี่กับปห้าแล้วแล้วรวมแล้วมีเด็กกี่คนนะลูกทั้งทั้งโรงเรียนเลยอะ
น่าจะห้าสิบเจ็ดสิบห้า ห้าเจ็ดสิบห้าถ้ารวมกับอนุบาลนี่เจ็ดสิบห้าค่ะ
เดี๋ยว กี่คนลูกกี่คนนะ
เจ็ดสิบห้าค่ะ
เจ็ดสิบห้าคน
ในคลิปนี้นะฮะผมจะพาทุกคนครับขึ้นไปบนดอยบนดอยบนดอยนะครับที่โรงเรียนบ้านอุ่มโพะเหนืออยู่ซบเมยแถวแม่ฮ่องสอนปะครับผมโอ้โหการเดินทางนี่คือสุดจริงๆนะบอกเลยว่าหน้าฝนนี่อย่าขึ้นมานะครับ จุดประสงค์ที่ผมมาเพราะอะไรอย่างครับผมนะผมบอกเลยว่ามีเขาเรียกว่ามีกลุ่มผู้ใหญ่ใจดีครับเปิ้ลได้ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องปั่นไฟให้สำหรับโรงเรียนนี้นะฮะบอกว่าโรงเรียนเนี่ยเปิ้ลมามีเครื่องปั่นไฟหรือว่ามามีไฟฟ้าใช้นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ จึงชวนผมไปเป็นส่วนหนึ่งฮะที่เข้าไปเขาเรียกว่าร่วมจะใช้คำว่าร่วมบริจาคเรื่องราวเรื่องพวกนี้เขาเราเข้าไปเป็นซื่ออาจจะอู้จะอีดีกว่าครับแต่ระหว่างทางครับคุณผู้ชมครับโอ้มันมีอย่างเยอะแยะในการเดินทางในครั้งนี้ครับเอาไว้อย่างอี้ดีกว่าครับผมจะเล่าให้ฟังครับว่ามันเป็นยังไงและสถานที่ไหนที่ผมไปแวะผ่องนะครับผมปะไปชมกันก่อนเลยครับผม ผมเริ่มจากการเดินทางจากที่อำเภอแม่ริมบ้านผมครับไปยัง จุดหมายปลายทางอันแรกก็คืออำเภอฮอดครับซึ่งจะไปรับพี่ชายผมเปิ้นเป็น navigator ก็คือว่าเป็นคนที่นำทางเขาเข้าไปในบริเวณโซนโซนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับผม
สุดท้ายก็ได้เอารถขึ้นนั่นแหละเพราะมันผมดูให้มันอย่างที่ซ้อนไป
หลังจากที่ผมได้ออกจากฮอดมาครับใช้เวลาเดินทางประมาณสักชั่วโมงกว่าๆผมใช้มอเตอร์ไซค์ในการขับขี่ ซึ่งบอกว่าหลังจากที่มาถึงฮอดแล้วนะครับพี่ชายเราพาไปที่สถานที่หนึ่งครับตรงนี้ครับเขาเรียกว่า อ่าเป็นทางผ่านที่จะฮอดไปแม่เสลียงครับจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวหรือว่าคนเดินทางผ่านไปผ่านมาจากจังหวัดแม่เสลียงนะครับจะเข้าฮอดเนี่ยเพื่อจะมาแวะพักเครื่องนี่ก่อนเพราะว่าระยะทางที่วิ่งมาค่อนข้างจะหนักด้วย
แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสน นะ ดูบรรยากาศนะคุณผู้ชมครับใครก็มาแอล ใครก็มา ก็วิวมันน้ำอะครับดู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 วิวแต่ละคนครับดูเพิ่นมาจากต่างจังหวัดกัน เยอะเลยนะครับเดี๋ยวต้องถาม นี่ครับผมสวัสดีครับอันนี้มาจากที่ไหนครับพี่
มาจากกรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพเลยโอ้พระเจ้าแล้วเป้าหมายอยู่ตรงไหนครับ
จ้ะ อ่าค่ะนี่เราขากลับแล้วค่ะ
กลับแล้วครับโอ้ไปเร็วเคมเร็วฮะคุณผู้ชมนี่นักท่องเที่ยวช่วงนี้ผมบอกเลยมันเป็นช่วงที่แบบโอ้โห
จ้ะ
อูตรงๆเลยคือแบบมันมันเป็นหน้าไฮของ ภาคเหนือนะโอเคเราไปเดินดูบรรยากาศของสวนสนดีกว่าครับผม
ขี่มาพักใหญ่ๆครับประมาณชั่วโมงเกินเกือบสองชั่วโมงครับผมก็ได้เข้ามาในเขตของแม่เสลียงครับซึ่งบอกว่าช่วงนี้มันก็แค่อยากหิวข้าวหิวน้ำแล้วครับผมก็เลยไปแวะร้านร้านนี้ครับชื่อร้านข้าวซอย <laughs> ชื่อร้านข้าวซอยเป็นร้านข้าวซอยครับชื่อว่าร้าน ฮาลีมาอ่ะอันเนี้ยผมขอบอกว่าโอ้โหคุณผู้ชมครับที่ผมเนี่ยกินเข้าไปนะบอกเลยว่ารสชาติเนื้อมันโดนจริงๆแล้วมันทำน้ำซุปที่ที่ผมเคยกินข้าวซอยมามีความว่าแตกต่างอย่างสิ้นเชิงสิ้นเชิงเลยนะครับผมถ้าใครมาก็อยากจะให้แวะร้านนี้สักนิดหนึ่งนะฮะก็ลองดูนะหลังจากที่กินข้าวซอยอย่างสักพักหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้เติมเขาเรียกว่าเติมความง่วงนอน <laughs> เอ้ยมันคือมันง่วงนอนครับมาที่ร้านกาแฟนี่ครับ มิตรไมตรีนะครับก็เป็นเขาเรียกว่ามีวิว น่าสนใจที่เอาไว้ดูแม่น้ำนั่งชิวๆกันไปนะครับแถวแม่เสลียงนี่เองนะครับผม นะถ้าใครแวะมาอยากจะกัวแค่รับก็แวะร้านนี้ได้ครับ หลังจากที่ผมขี่รถมาเหนื่อยๆครับผมก็ได้มาแวะที่จุดชมวิวนะครับแม่น้ำสองสีครับอุทยานแห่งชาติแม่งาวนะครับซึ่งบอกเลยว่าน้ำแบ่งเป็นสองสีจริงๆผมขี่เข้าไปดูเอ้ยผมเดินเข้าไปดูครับมันจะมีจุดให้ชมเนาะสังเกตดูว่าด้านซ้ายมือจะเป็นของแม่น้ำงาวครับส่วนด้านขวาครับก็เป็นน้ำยวมมารวมกันครับเป็นเส้นเดียวกันโอ้พระเจ้าเห็นไหมฮะโอ้โหแบ่งสีได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับที่นี่ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจหรือว่าเอาไว้พักรถเช่นเดียวกันนะครับผม
โอ้ เรือมาครับหมา มากลับบ้านด้วยกันไหม เออมาครับหมาได้เฮ้ย
หลังจากนั้นครับผมได้เดินทางต่อแต่สิ่งที่อยากจะเผชิญต่อไปครับคือสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันหมดครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากตั้งบนดอยมันก็บ่มี สัญญาณไฟอินเทอร์เน็ตมันมีแน่นอนแล้วแบบนี้ครับโทรได้อย่างเดียวโทรได้ก็ตึกหน้านี่แหละครับน่าจะบัดไกลสัญญาณอ่ะอ่ะก็เลยต้องจดจำเส้นทางแล้วก็ไล่ถามมันไปนะครับอ่ะลองดูว่าเราจะไปถึงกันหรือเปล่าครับผมกับเส้นทางนี้ครับ
เขาจะหาว่านะ
เฮ้ยผมว่า เปิงเป็นมือโลเครื่องขึ้นอ่ะ
ขึ้นกำกันปะเจมส์
เราจำกันนะกัน
ร้านไหน
เนี่ย เนี่ย
เร็ว ไม่หินก้อนไหนน่ะ ปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน บิดเบรก
เบรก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  เบรกเขาไอ้ใครเบรกเขา เบรกตีไรบุญ
เดี๋ยวอะไรละ
อ๋อโอเคยังตั้งยัง
ตั้ง
เดี๋ยวเขาดันก่อน
อันเนอร์อันเนอร์
เบรกไว้ที่เบรกวัน
อ่ะผมเบรกไว้ละ
ไอโอควบไอโอควบ
ไอโอควบ
ไอโอควบสตาร์ทรถก็ประคองไป
มันต้องถอนเกียร์ก่อนนะ
ผมเบรกละ
เปิดขาแจเลย เอาไป
เกียร์ว่างแล้วยัง
ยังยังยัง
เสียเยอะเลย
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวดันดันหลังไว้
เอาว่างละ
เราก็ประคองไป
ไอ้น้องอ่านป้ายข้างล่างก็มาได้ อ่านป้ายเด้อ ป้ายเด้อ
โอเค
และแล้วนะครับผมก็ได้ขึ้นมาที่โรงเรียนอุมโพเหนือแล้วนะครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าโอ้โหประทับใจจริงๆครับเมื่อได้ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ทีมงานอ้ายเปิ้ลมาก่อนแล้วครับผมนะเปิ้ลมาติดตั้งเครื่องปั่นไฟรอเด็กๆแล้วครับคุณผู้ชมครับมารวมถึงโซลาร์เซลล์ตัวแล้วมีของบริจาคที่ขึ้นมาตัวนะครับโอ้โหอันนี้ต้องขอบอกว่าอ้ายเขาขึ้นมาก่อนแล้วสุดยอดเลยทีเดียวนะครับผม
โหนี่คือสปอนเซอร์ทั้งหมดที่เปิ้ลช่วยสนับสนุน นะครับเนาะ รวมแล้วประมาณแสนนึงนะไอ้เนาะโดยประมาณ
แสนปลายครับรวมถึงขนม
ประมาณแสนปลายขนมข้าวต้มตัวเอง
ครับ
นี่ครับนี่คือรายชื่อของ
โอ้มาได้ใส่พัดมิวสิกเข้าไปตัวนะครับเนี่ยลืมนะครับเนี่ยลืม
<laughs> ลืมอันนี้อู้กันก็ได้เนาะไอ้เนาะ
ครับพัดมิวสิกก็รวมตัวครับผมพัดมิวสิกประตูช้างเผือกนะครับเนอะ
ครับผมโอเคครับนี่คือรายชื่อเดี๋ยวผมขึ้นอีกทีนึงที่คลิป description กันแล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับ ผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่โรงเรียนโคโลซิลครับเอ้ยไม่ใช่โรงเรียนฮะที่เราเอ่อมีกลุ่มที่เป็นมาบริจาคของนะผมพี่ผมได้เจอกับผอ นะได้เจอกับผอ นะครับต้องถามวันนี้เปิ้ลเอาโซลาร์เซลล์มา เจอกับผอ ไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ผอครับ
ครับครับผม
นี่อันนี้คือโรงเรียนอย่างครับไอ้ครับ
โรงเรียนบ้านอุมโละเหนือครับผมครับ
โอ้โหโคโลเหนือ
อุมโละเหนือครับผม
อุมอุมโละเหนือ
โคโลนะครับ
หามาไปเลย
แต่อู้ตรงๆว่าที่เนี่ยคือเปิ้ลมาปุ๊บไอ้มันเป็นผอแล้วกับอันนี้เปิ้ลก็ค่อยขอบคุณครับค่อยๆแฝงครับดูนะครับ
นั่งตรงไหนนี่ก็ได้นะครับ
ไอ้ครับเดี๋ยวผมขอถามหน่อยโซนมากที่ไฟฟ้าที่หันห้อยนี่คือไฟอย่างไรครับ
มันเป็นไฟโซลาร์เซลล์ครับผม
อ๋อครับ
เป็นโซลาร์เซลล์ของชุมชนครับ ครับ
อันดังนั้นดึกมานี่ก็เงียบละ
มันมีข้อจำกัดในการใช้ครับผมครับก็คือว่า ห้าม ห้ามใจเยอะครับผมก็คือ ก็คือใช้แสงสว่างได้นิดหน่อยนะครับเนาะ ใช้หุงข้าวได้นะครับเนาะประมาณนี้ครับผมโดยโดยพื้นฐานนะครับเนาะครับ
แล้วตอนนี้เพิ่งก็ได้สปอนเซอร์เพิ่งจะมาช่วยเรื่องเครื่องปั่นไฟ
ครับซึ่งซึ่งยังหลวงเพิ่งเฮอทีวีไหมนะครับเนาะ
อ๋อครับครับ
แต่ว่าเราบ่มีไฟใจครับ
โอ้
ครับผม
ก็อย่างที่ว่าถ้ากลุ่มไหนใครอยากขึ้นมาช่วยเรื่องนี้
ยินดีครับ
ติดต่อไอ้ครับฝากเบอร์ติดต่ออย่างจะได้ครับผมฝากนี่หน่อยอ่ะ
อ่ะครับ อ่าเบอร์เบอร์ผมครับศูนย์เก้าหนึ่งครับผมหกสามศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งแปดครับ
อืมผอชื่อว่า
อ่าผอตันครับผมครับ
ผอตันโอ
ครับยินดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมครับ
โอ้อ่ะโอเคครับผอตันครับก็เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวผมไปดูจุดที่เพิ่นติดตั้งโซลาร์เซลล์กันที่ท่านก่อน
ครับ อ่าเครื่องเครื่องปั่นไฟนะครับผมครับโอเคครับไปเลยครับ
อ่า โอเคครับ
ส่วนทีมที่เปิ้ลมอบในเปิ้ลมาวันนี้ครับ
อ๋อทีมงานกำลังติดตั้งอยู่นะครับ
ครับผม
ถ้ามีเครื่องนี้ปั๊บอ่ะแสงไฟได้ใช้กันแน่นอน
ทุกอย่างเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยครับผมได้หมดเลยครับ
ครับ ครับ ดังนั้นก็อุ้งง่ายว่าเป็นหัวใจรักหัวใจหนึ่งเลยนะไอ้เนาะ
ครับ
ที่ช่วยขับเคลื่อนให้โรงเรียนเป็นไปแล้วก็ชุมชนด้วยใช่ไหมพี่
ครับแม่น แม่นครับเพราะว่ายังชุมชนเนี่ย ถ้าเปิดเวลามีการมีงานอะไรอย่างเงี้ย งานวัดก็ดีงานโบสถ์ก็ดีนะครับก็จะได้ใจร่วมกันนะครับเนาะ
อ๋อครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่เรารอคอยกันมาในวันนี้ที่ขึ้นมาบนดอยแล้ววันเนี้ยผอ.บอกว่าไฟมาละ
ครับผม
นะครับอันนี้คือไฟที่สว่างที่ในตอนนี้คือไฟมาจากโซลาร์เซลล์ที่เราทำกันตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่าครับเครื่องเครื่องปั่นไฟนะครับผมครับ
โอ้โห
เป็นเป็นไฟจากเครื่องปั่นไฟครับผมครับ
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ทุกท่านเลยนะ
ครับผมขอบคุณ กับนักเลยครับผมครับ
โอ้โหครับผอ.ครับแล้วผมขอถามหน่อยไฟที่ออกมาเนี่ยมันมีจุดไหนของเราที่สว่างในตอนเนี้ยที่เราดูกันตอนนี้นะนี่
ทั่วทั้งบริเวณโรงเรียนนะครับได้เลยครับผมครับ
ใช่ครับดูครับ โอ้นะตอนนี้คือถ้าจะเสียบปลั๊กหรือว่าจะทำกิจกรรมอย่างกับพอได้แล้วเนาะ
พอได้เลยครับได้เลยครับผมครับทำได้เลยครับ
เอาได้เลยบอกว่าจะเป็นมีงานแสดงเด็กๆตอนช่วงกลางคืน
ครับแม่น
นะครับอ๋อโรงเรียนนี่
ใช้ฉุกเฉินในอย่างต่างๆนะครับเนาะ
อืม
จัดการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์นะครับเนาะใช้อุปกรณ์สำนักงานและที่สำคัญก็คือ ดี แอล ที วี ที่มีอยู่ทุกห้องเรียนนะครับครับผม
อ๋อเก่าบัดเดี๋ยวนี้
ครับ พร้อมแล้วครับพร้อมละ
พร้อมพร้อมเนาะ
แต่ก่อนคือทีวีพร้อมนะครับเนาะเราได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่มีไฟที่จะเปิดนะครับแต่ครับ
เออเอ้ย โอ้ไม่ว่าแต่ก่อนมีทีวีแต่มันมีไฟมาให้เปิดเปิด
ครับใช่ครับผม
แต่บัดเดี๋ยวนี้มันพร้อมไหมเนาะ
ตอนนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วครับครับผม
โอ้ โหนะคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปนะอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยไอ้ผมพยายามหันซูมมันบนเนี่ยสว่างสวายกันทั่วเลยประมาณวันนี้ก็ประมาณทุ่มเนาะ ประมาณหกโมง
อ่าหกโมงครึ่งครับผม
หกโมงเกินไฟก็มาครับคุณผู้ชมแต่ถ้างานเดียวช่วงเช้าอีกมันคือทำพิธีมอบกัน
ครับ ครับผมได้ครับ
อืมโอเคครับเป็นกำลังใจตัวนะครับผมครับผม
ครับขอบพระคุณนะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ส่วนด้านหลังของโรงเรียนนี่แหละครับเป็นไฮไลท์ถ้าใครมาแอวหรือว่ามาบริจาคของก็อยากจะให้ได้นอนแวะพักกันครับผมซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหบรรยากาศก็ดีน้ำก็เย็นสบายครับนอนรับม่วนเป็นเขาเรียกว่าเป็นลักษณะแคมปิ้งดีกว่านะครับผมอันนี้ต้องอู้เลยว่าโรงเรียนนี่ นะประทับใจจริงๆหนทางมันอาจจะหนักหน่วงหน่อยแต่ขึ้นมาเหมือนสบายอกสบายใจนะครับเอาอีดีกว่าครับคุณผู้ชมครับถ้าใครอยากจะมาบริจาคสิ่งของนะผมขอแนะนำมานะเราเวลาเราช่วยเหลือไปเนี่ยแล้วมันรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจครับคุณผู้ชมครับได้ช่วยเหลือเนาะอ่อนตัวได้อย่างต่างๆนานาครับส่วนถ้าใครจะขึ้นมาผมขอขึ้นเบอร์โทรของผอ.เปิ้นไว้ครับเพื่อจะได้แจ้งรายละเอียดอะไรยังไงก่อนนะแล้วก็อีกทีนึงฝากไว้เวลาใครจะขึ้นมาโอ้โหอย่าขึ้นมาหน้าฝนครับถ้าเป็นรถเครื่องนะแต่ถ้ารถ โฟร์ วิวมาแน่นะครับผมโอเคอย่างไรขอขอบคุณทุกๆคนนะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ช่วยเหลือเราด้วยนะแล้วขอขอบคุณครับในการชักชวนของพี่ชายที่แสนดีที่ช่วยเรามาถ่ายคลิปในวันนี้ครับโอเคขอขอบคุณทางโรงเรียนด้วยอ่ะทุกกลุ่มทุกกลุ่มเลยนะครับโอเคอย่างไรเจอกันคลิปหน้าครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ